สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันดีกว่า วันนี้เป็นเกมนัดที่ 30 ประจำวันพุธที่ 17 มีนาคม ก็เริ่มกันที่ขอนแก่น FC เปิดบ้านแพ้กับศรีสะเกษ 1-2 เชียงใหม่ FC เอาชนะลำปางไป 2-0 นครปฐมวันนี้ถล่มทีมบ๊วยสมุทรสาครไป 6-0 ระนองยูไนเต็ดก็เฉือนชนะทางชัยนาท 1-0 ราชนาวีเอาชนะ MOF ศุลกากร 4-1 อยุธยาแพ้ให้กับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ด 0-1 เกษตรศาสตร์เอาชนะอุทัย 1-0 หนองบัวพิชยะก็เอาชนะอุดรไป 1-0 แล้วก็แพร่เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป 2-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 ก็เป็นหนองบัวพิชยะที่เก็บไป 66 คะแนน อันดับ 2 เป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดมี 65 คะแนน ซึ่งทั้ง 2 ทีมเนี่ยโอ้โหทิ้งห่างอันดับ 3 อย่างนครปฐมเนี่ยร่วม 10 กว่าแต้มครับ และเหลือการแข่งขันที่แค่ 4 เกมครับ นั่นเรียกได้ว่าแทบจะ 99% ขึ้นไปแล้วครับผมนั่นก็คือหนองบัวกับเชียงใหม่เนี่ยจะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 ในปีหน้านะครับผมไปที่อันดับ 3 4 5 6 ซึ่งเป็นโซนเพลย์ออฟบ้างดีกว่า อันดับ 3 ตอนนี้เป็นนครปฐมมี 54 อันดับ 4 ขอนแก่นยูไนเต็ดมี 54 เท่ากัน อันดับ 5 เชียงใหม่ FC มี 52 แล้วก็อันดับ 6 เป็นแพร่ครับมี 51 คะแนนก็ 4 ทีมนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะหลุดโผในการลุ้นเพลย์ออฟนะฮะ ส่วนทีมที่ยังพอสอดแทรกได้อยู่ก็อันดับ 7 ชัยนาทที่มี 48 แล้วก็ลุ้นห่างๆอย่างอันดับ 8 ระนองครับที่มี 44 คะแนน ไปดูกันที่โซนท้ายตารางบ้างดีกว่าฮะ ก็ศรีสะเกษครับทำไปทำมาหนีโซนตกชั้นได้ซะอย่างนั้นครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ก็เก็บเพิ่มเป็น 29 คะแนนครับ แต่ก็ยังต้องลุ้นอยู่ในอีก 4 นัดที่เหลือนะ เพราะว่าอันดับ 16 ในโซนตกชั้นเนี่ยอุดรก็มี 28 อันดับ 17 อุทัยมี 22 แล้วก็อันดับที่ 18 สมุทรสาครที่ตกชั้นไปแล้วมี 11 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเปาโลคอนราโดที่ยิงไป 22 ประตู แล้วเดี๋ยวปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 31 วันเสาร์ที่ 20 มีนาคมมี 4 คู่ MOF ศุลกากรเจอระนอง ขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอหนองบัวพิชยะ สมุทรสาครจะพบกับลำปาง แล้วก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดเจอกับราชนาวี วันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมมีอุดรเจอนครปฐม อยุธยาเจอขอนแก่น FC ชัยนาทเจอเกษตรศาสตร์ ศรีสะเกษพบเชียงใหม่ FC แล้วก็อุทัยจะเจอกับแพร่